สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะก็เปิดคลิปคนเดียวค่ะ <laughs> พอดีกลับมากรุงเทพแล้วนะคะก็ เดี๋ยวเบ๊บก็จะไปเสริมจมูกนะคะ ซึ่งเป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกของเบ๊บเลยนะคะ แล้วดูกันนะคะว่า จะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงกลับมาแล้วมันจะ work หรือเปล่ามันจะเป๊ะปังอลังเวอร์หรือเปล่านะคะในการเสริมจมูกครั้งนี้ของเบ๊บนะคะ <laughs> ลาก่อนจมูกเก่าที่พ่อแม่ให้มา <laughs> จะสวยด้วยมีดหมอ <laughs> และนี่นะคะก็คือ จมูกที่ยังไม่ได้เสริมนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมีดั้งอยู่แล้วจะไปทำทำไมนี่คือไม่พอใจตรงจุดนี้เพราะว่ามันแบบ มันไม่ได้โด่งอ่ะมันเอาง่ายๆดั้งแบบนั่นเองนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกเลยแล้วเดี๋ยวเบลจะถ่ายบรรยากาศของคลินิกให้ดูนะคะ ไปกัน
ตอนนี้นะคะก็ขึ้นลิฟต์ไปแล้วชั้น 13 คลินิกอยู่ชั้น 13 ของตึก GMM Grammy โอ้โห มีเสือชะนีเคร่งด้วย <laughs> เดี๋ยวไปรอชมกันนะคะ ถึงแล้วเหรอ นี่นะคะก็เดินไปคลินิกกันค่ะ ออกลิฟต์แล้ว นี่อยู่ดีคลินิก นี่นะคะก็คือคลินิกค่ะ นี่เลย UD คลินิกอยู่บนตึก GMM Grammy
ฮัลโหลแล้วนี่นะคะก็ไปเสริมเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่นะคะก็คือเพิ่งกลับมาถึงห้องนะคะ ทรงก็จะประมาณนี้นี่ อันนี้เลือกเป็นทรง slope ปลายพุ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะคะอ้อขอเล่านิดนึง คือ ใครบอกว่าเสริมจมูกมันไม่เจ็บวะแม่งคือแบบเฮ้ยมันก็เจ็บนะแต่มันเจ็บแค่ตอนที่ฉีดยาชา คือฉีดยาชาข้างจมูกไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ไอฉีดตรงปลายนี่สิโอ้โหเข็มเหมือนกับจะมิดด้ามอันเนี้ยเจ็บจริงแต่พอสักพักนึงอ่ะมันก็แบบเอ้ยมันก็ชาคือมันเจ็บแค่เริ่มแรกเว้ยเจ็บแค่ฉีดยาชา แต่ตอนที่หมอแบบผ่าตัดแล้วก็ตะไบฮัมให้นะคะก็มันจะดังแบบกลืดกลืดกลืดหน่อยอ่ะก็คือเรารู้สึกได้แต่เราไม่เจ็บ ก็นั่นแหละค่ะ นี่ วันนี้ก็ขออัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะก็เข้าสู่วันที่2แล้ว วันนี้ก็คือเพิ่งตื่นเลย ใช่ แล้วก็นี่เพิ่งแบบมานั่งประคบเย็นอยู่ ก็ วันนี้นะคะก็มันจะแบบรู้สึกตึงๆตรงเนี้ยบริเวณปากบนก็เลยพูดได้แค่แบบขยับปากล่าง <laughs> มันก็จะดูแปลกๆหน่อย แต่ก็แบบมันก็ถือว่ายังดีนะคะเพราะว่ามันยังแบบไม่ได้บวมมากไม่ได้บวมเวอร์อะไรขนาดนั้น ดูจมูกนะคะ ขออัปเดตแค่นี้ก่อน ก็จะประมาณนี้ฮัลโหล สวัสดีทุกคน นี่ก็ยังอยู่ในวันที่2อยู่เลยนะคะแต่ตอนเนี้ยเป็นเวลาบ่าย 4 โมงแล้ว แล้วคือจะเห็นได้ว่าเนี่ยระหว่างคิ้วตรงนี้มันเริ่มจะบวมแล้วตาเริ่มบวมแล้ว เริ่มมีรอยช้ำแล้ว แล้วคือเหมือนตรงเนี้ยมันรู้สึกแบบตึงๆแล้วแบบ มันตึงยันเหงือกอะทุกคน <laughs> โอ้ยเจ็บ ก็จะประมาณนี้นะคะก็ หน้านั่นแหละ พอวันที่2ตอนเย็นหน้าเริ่มจะบวม นี่ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่3แล้วที่เบ๊บเสริมจมูกมานะคะก็จะเห็นได้ว่านี่มี <coughs> ตาเริ่มบวมแล้วนะคะดูใกล้ๆนี่ แต่มันยังไม่ตึงเท่าไหร่ อันนี้ก็เพิ่งล้างแหละแล้วก็ทาเบตาดีน ก็จะประมาณนี้ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเย็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็เจอกันพรุ่งนี้เลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะก็ เป็นวันที่4แล้วในการทำจมูกนะคะนี่ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะจมูกก็นี่ ชื่อก็มีความโด่งขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าหน้ามันเริ่มยุบแล้วนะคะ นี่ ดูใกล้ๆนี่ที่เห็นเหลืองๆนี่ไม่ใช่ช้ำไม่ใช่รอยฟกช้ำหรือว่าอะไรนะคะพอดีว่าเอาเบตาดีนมาทาไว้นะคะเพื่อลดบวมนิดหน่อยนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอลากันไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่ก็เป็นวันที่5แล้วนะคะที่แบบได้ไปทำจมูกมา ดูใกล้ๆ เฮ้ยอยากจะบอกว่าเนี่ยมันไม่ช้ำเลยนะใต้ตาปกติใครไปทำนี่สังเกตได้ว่าแบบมันจะแบบช้ำเขียวใช่ปะเหมือนเพื่อนเบฟที่เคยไปทำอ่ะ มันแบบคือใต้ตามันแบบช้ำเหมือนคนโดนต่อยแล้วแถมบวมด้วยแล้วเนี่ยดูดิวันที่5ไม่มีช้ำเลย เดี๋ยวอัปเดตทรงจมูกก่อน
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ไปก่อนแล้วบายสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่6แล้วนะคะที่เบฟได้ไปเสริมจมูกมานะคะ แล้วก็นี่ขอเมาส์หน่อยตรงเนี้ยบล็อกจมูกอะ คือแบบบริเวณตรงเนี้ยโคตรคันเลยเพื่อนๆคือแบบด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ล้างหน้าด้วยเนาะแล้วก็มันความอับความอะไรอย่างเงี้ยแล้วความมันมันก็ออกมาเนี่ยสังเกตได้จากกระดาษจากสกอตเทปที่เขาแปะไว้นะคะคือเนี่ยความมันหมดเลย คือไอตัวสกอตเทปก็ได้กลืนกินน้ำมันที่ออกมาจากจมูกนะคะ <laughs> คนไม่ใช่ผีพายที่จะมีน้ำมันแน่ <laughs> นี่นะคะก็จะประมาณนี้ อ่ะอัปเดตทรงก่อน วันนี้ก็ขอมากันไปก่อนนะเอ้ยลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ที่ตึก GMM Grammy ค่ะอันนี้ก็ไปถอดบล็อกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ทรงก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวขอตัดคลิปไปจนถึงวันตัดใหม่เลยเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่13แล้วที่เบ๊บได้ไปเสริมจมูกมานะคะ อัปเดตทรงจมูกก่อนเลยแป๊บนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็ทรงจมูกของเบ๊บก็จะเป็นถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะก็จะเป็น slope ปลายพุ่งแล้วก็เพิ่มความละมุนที่ปลายนิดนึงนะคะคือตอนแรกอ่ะจะเอาเป็น สายฝอซึ่งมันจะเป็นสันตรงแล้วก็ปลายพุ่งใช่ปะแล้วซึ่งทีเนี้ยแล้วคุณหมอเขาบอกว่าไม่แนะนำเพราะว่าเบ๊บเป็นคนหน้าดุอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าทำสายฝอไปมันจะยิ่งดูดุอีกนะคะก็เลยเขาเลยทำเป็นแบบ slope ปลายพุ่งให้มันก็น่าดูหวานนิดนึงหวานหรือเปล่าไม่หรือเพราะไม่ได้ชิมแน่มุกอะไรเนี่ย <laughs> ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่13แล้วซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันที่14เป็นคือ2สัปดาห์ หมอนัดตัดไหม นี่นะคะก็จะเห็นว่าไหมยังอยู่ที่จมูกอยู่เลย โหแรกๆอะเพื่อนๆคือแบบยังกับขนจมูกมันโผล่อะ และนี่นะคะดู น้องสิว สิว สิว สิวเต็มเลยนะคะ <laughs> เศร้าใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ล้างหน้ามา2 อาทิตย์อะทุกคนคือมันต้องแบบเช็ดด้วยน้ำสะอาดหรือไม่ก็เช็ดด้วยน้ำเกลือเช็ดด้วยโทนเนอร์อะไรอย่างงี้นะคะก็มันก็ไม่สะอาดแล้วเนาะเพราะว่าในอากาศมันก็มีมลพิษมลภาวะต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยยิ่งฝุ่น PM 2.5 นะคะก็แบบ มันก็เข้ามาเกาะใบหน้าเราแล้วอุดตันรูขุมขนก็สามารถทำให้เป็นสิวได้เหมือนกันนะคะนี่ สิวเต็มเลยอ่ะอันนี้ก็คือเดี๋ยวตัดไหมพรุ่งนี้ แล้วอะไรแล้วต้องแบบรักษาสิวแบบยาวๆเลย โอ้ย อีกนิดนึงอ่ะมันจะขึ้นแบบไม่มีพื้นที่ให้ผิวหายใจแล้วเนี่ย <laughs> เศร้าใจเศร้าใจที่สุดเลยอ่ะ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ บอกกล่าวแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เบ๊บตัดไหมแล้วเย้ ดีใจที่จุดเลย วันนี้ก็ขอมากันไปก่อนค่ะแฮ่ขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันพรุ่งนี้ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเฮ้ยเหนื่อยหลังจากที่กลับมาจากตัดไหมนะคะอันนี้ก็เบ๊บก็ไปตัดไหมมาเรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> ค่ะก็ เดี๋ยวอีก7วันหมอนัด follow อาการนะคะก็ดูแผลว่ามัน ติดกันสนิทหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะคะก็ โดยรวมเลยเนาะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการเสริมจมูกอะ่ะมันเจ็บตอนที่ว่าฉีดยาชาเว้ยครั้งแรกแล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนตัดไหมช่วงที่ว่าแบบ พยาบาลเขาตัดไหมให้อ่ะคือแบบ น้ำตาแบบโอ๊ยไหล คือเอาง่ายๆแบบ แล้วพยาบาลเขาพูดไม่รู้พูดปลอบใจเราหรือเปล่านะหรือว่าแบบอุ้ยกลัวเราหน้าแหกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เขาตัดไหมให้อ่ะน้ำตาเบ๊บไหลใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยจุดเนี้ยคือใครที่ ตัดไหมอ่ะบอกเลยว่าน้ำตาซึมกันทุกคน <laughs> ก็โอ๊ยตอนนั้นก็รู้สึกอุ่นใจว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวที่น้ำตาไหลตอนตัดไหมนะคะแล้วก็นี่วันนี้คือแต่งหน้าซะเต็มเลย แล้วเนี่ยคิดอยู่ว่าจะล้างหน้ายังไงเพราะว่า คุณหมอเขาบอกว่า ให้งดการ งดอย่าให้แผลโดนน้ำประมาณ 2-3 วันแล้วค่อยล้างหน้าได้ตามปกตินะคะ ก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีเอาว่าจะเช็ดเมคอัพออกยังไงแต่ก็มีโทนเนอร์อยู่ตัวนึงแหละที่ว่ามันแบบ เช็ดดูดเครื่องสำอางได้ดีเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะก็นี่ก็คือบทสรุปทั้ง2อาทิตย์2สัปดาห์นะคะ <coughs> ที่เบ๊บได้ไปเสริมจมูกมานะคะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เบ๊บด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเบ๊บจะทำอะไรหรือว่าเบ๊บจะถ่าย vlog อะไรก็เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันก็แล้วกันนะคะโอ้ยลิ้นพันมั่วไปหมดละเหนื่อยอ่ะวันเนี้ย บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะ
นี่เพื่อนๆทุกคน หลังจากที่เมื่อวานได้ไปตัดไหมใช่ไหมคะ วันนี้ก็แบบนี่ คือแบบเมื่อกี้ จามแล้วมันรู้สึกเจ็บที่จมูกเหมือนมีอะไรมาจิ้ม ก็เลยเอาไฟฉายส่องดูนะคะ ก็ เป็นไหม ที่ว่ายังติดอยู่ในจมูก <laughs> ก็ได้ดึงออกมาแล้วนะคะ